สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะพามาชมเต็นท์แอร์นะคะทรงจั่ว ขนาดไซส์สามคูณสามนะคะด้านหน้าเป็นพลาสติกใส นะคะอีกสามด้านจะเป็น ผ้าปิดทึบนะคะทั้งสามด้านเลยนะคะจะใช้ผ้า เก้าร้อยดี ในการผลิตให้กับลูกค้านะคะรุ่นนี้เป็นรุ่น เต็นท์แอร์ทรงจั่วด้านหน้าใส นะคะเต็นท์แอร์รุ่นนี้จะมีพื้นนะคะลูกค้าประตูด้านหน้านะคะทางร้านจะทำเป็นหนึ่งประตูนะคะแล้วก็เป็นซิปตัว ยู นะคะให้ลูกค้าสามารถเปิดได้ทั้งซ้ายและขวา แล้วลูกค้าก็สามารถม้วนเก็บได้เลยนะคะสำหรับเวลาที่ลูกค้าไม่ได้เปิดแอร์ภายในและต้องการที่จะระบายอากาศนะคะลูกค้าสามารถม้วนเก็บตามคลิปที่น้องได้ทำให้ดูได้เลยนะคะเดี๋ยวพาชมด้านในนะคะว่าลักษณะของเต็นท์แอร์นะคะจะเป็นแบบไหนตัวนี้จะเป็นโครงของเต็นท์พับนะคะขนาดไซส์สามคูณสาม นำมาผลิตนะคะเพิ่มผ้าปิดข้างเพิ่มพื้นหน้าต่างและช่องแอร์และประตูให้กับลูกค้านะคะ เป็นเต็นท์พับทรงจั่วตามปกตินะคะออปชั่นเสริมก็คือผ้าปิดข้างมีพื้นส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าใส่ท่อคอยร้อนของช่องแอร์นะคะทางร้านจะทำไว้ฝั่งซ้ายนะคะถ้าหันหน้าเข้าประตูนะคะทางร้านจะทำไว้ฝั่งซ้ายของตัวเต็นท์ ทำไว้สองจุดนะคะจุดด้านหน้าและจุดด้านหลังเพื่อให้ลูกค้าเลือกตำแหน่งได้เลยนะคะว่า จะใช้ตั้งแอร์เคลื่อนที่ณจุดไหนและใส่คอยร้อนได้เลยนะคะแต่ถ้าหากลูกค้านะคะต้องการให้ชิดกันลูกค้าสามารถแจ้งได้ แล้วก็มีหน้าต่างนะคะเพื่อ ระบายอากาศให้ลูกค้าสองด้านหน้าต่างของเรานะคะจะมีมุ้งประตูกันยุงกันแมลงนะคะให้ลูกค้าเรียบร้อย ลูกค้าสามารถเปิดระบายอากาศได้เลยนะคะก็คือไปม้วนนะคะ ตัว ผ้าปิดทึบด้านนอกนะคะแล้วก็ ใช้ตีนตุ๊กแกรัดตามภาพนี้ได้เลยนะคะฉะนั้นลูกค้าไร้ความกังวลได้เลยนะคะในเรื่องของที่จังหวะที่ลูกค้าไม่ได้เปิดแอร์นะคะลูกค้าสามารถเปิดหน้าต่างระบายอากาศ ได้เลยลักษณะแบบนี้เพราะมีมุ้งกันยุงกันแมลงกันสัตว์ต่างๆเข้าไปได้ด้วย นะคะ ตัวนี้เป็นเต็นท์ขนาดไซส์สามคูณสามนะคะตามคลิปนี้ทางร้านเรามีให้เลือกอยู่สามขนาดนะคะคือขนาดสองคูณสอง สองคูณสาม และสามคูณสามส่วนแบบสินค้ามีให้ลูกค้าเลือกหลายแบบมากๆลูกค้าสามารถกดดูสินค้าในตะกร้าร้านค้าได้เลยนะคะ ทางร้านมีหลายรูปแบบนะคะรรูปแบบนี้เรียกว่าทรงจั่วและทางร้านก็ยังมีทรงสี่เหลี่ยมให้ลูกค้าด้วยนะค ดูภายนอกนะคะ ตัวนี้จะเป็น สำหรับใส่ท่อคอยร้อนนะคะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ช่องไหนลูกค้าสามารถ ปิดซิปตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถเลือกกำหนดได้ด้วยว่าต้องการให้ช่องแอร์ไปชิดด้านหน้าหรือด้านหลังให้ชิดกัน หรือลูกค้าจะกำหนดว่าอ่ะฉันจะเอาไปไว้ด้านหลังนะคะ ถ้าหันหน้าเข้าประตู ฉันจะไปไว้ด้านขวา ถ้าหันหน้าเข้าประตู ลูกค้าก็กำหนดทางร้านได้ ลูกค้าชอบแบบไหนสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ หรือสามารถกดดูในตะกร้าร้านค้าได้เลยค่ะ